ปปชโดนแล้วนะครับ ศาลอาญาทุจริตภาคที่ 1ประทับรับฟ้องเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ ศาลอาญาคดีทุจริตภาค 1นะครับประทับรับฟ้องคดีอาญาที่นายวีระสมความคิด ยื่นฟ้องฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบและขัดคำสั่งศาลโดยประทับรับฟ้องไว้4คนนะครับคนที่1คือพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ และก็จำเลยคนที่7นางสาวสุภาปิยจิต จำเลยคนที่8คือนายวิทยาอาคมพิทักษ์ครับแล้วก็จำเลยคนที่11คือนายณัฐจักรปัทมสิงห์พิจารณาพร้อมกันเพื่อสอบปากคำและกำหนดการวันพิจารณาไว้ที่28ตุลาคม 2568 นี้นะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าปปช.ชุดใหม่ที่ดองคดีม.144 ไว้ยังไม่ส่งศาลฎีกาเนี่ยจะโดน157ด้วยตามไปอีกชุดหรือเปล่าครับ